สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกนะคะอ่าเราเนี่ยยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันพ่อแห่งชาติหรือวันชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งวันพ่อแห่งชาติหรือวันชาติที่เรารู้จักกันเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมคะ ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีค่ะอ่ะตอนนี้ครูจอยเนี่ยก็มีพระราชกรณียกิจของอ่าพ่อแห่งชาตินั่นเองมาให้เด็กๆดูนะคะ วันพ่อแห่งชาติของเรานะคะลูก อ่าพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ในด้านต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะลูกนะ อ่าด้านแรกค่ะ ด้านการจัดการทรัพยากร อ่ารัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงจัดการทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรดิน ทรัพยากรประมง ทรัพยากรทางการเกษตร และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนด้านต่อไปก็คือ ด้านการแพทย์ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเวลาไปเยี่ยมราษฎรเนี่ยท่านเนี่ยก็จะมีคณะแพทย์ตามไปด้วยเสมออ่า เผื่อ ไปเจอราษฎรที่กำลังป่วยไข้เนี่ยก็ได้รักษาทันทีเลยนะคะอ่าเห็นไหมลูกอ่าท่านเนี่ยทรงเป็น คนดีมากเลยนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้า อ่ะด้านต่อไปเลยนะคะลูกนะ ด้านต่อไปคือด้านการศึกษาค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยตระหนักตระหนักถึงการศึกษาของเยาวชนค่ะอ๋อเราเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมีการศึกษาที่ดีใช่ไหมคะอ่าท่านเนี่ยก็ได้ตั้งมูลนิธิอนันต์อนันทมหิดลเอาไว้เพื่อเป็นการศึกษาในวิชาต่างๆให้ให้นักศึกษาเนี่ยออกไปเรียนต่างประเทศมีทุนให้ไปเรียนต่างประเทศและก็กลับมาพัฒนาประเทศชาติของเราให้ก้าวหน้าได้ด้วยนะคะ ด้านต่อไปนะคะ ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศค่ะในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยอ่า ทรงเสด็จไปเยือนประเทศต่างๆหลายประเทศหลายทวีปเลยค่ะเพื่อไป ทำการเจริญทางพระราชมัยตรีกับ ประเทศอื่นๆค่ะ อ่าและก็นับนับเอานำประโยชน์จากประเทศอื่นๆเนี่ยมาพัฒนาในประเทศเราด้วยนะคะลูกนะ ต่อไปค่ะ อ่าด้านภาษาและด้านวรรณกรรมนะคะพระกรณียกิจของท่านเนี่ยท่านเนี่ยทรงพระราชดำรัส ไว้หลายเรื่องอ่าท่านเนี่ยทรงมีพระอัจฉริยภาพในการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นี่ด้านภาษานะคะอ่าส่วนด้านวรรณกรรมท่านเนี่ยทรงมีผลงานด้านวรรณกรรมไว้เยอะมากเลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะ ท่านเนี่ยทรงมีพระราชนิพนธ์เอาขอโทษค่ะ พระราชนิพนธ์อ่าและทรงแปลพระราชนิพนธ์ไว้หลายเรื่องด้วยนะคะ ต่อไปค่ะอ่าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะอ่าเห็นภาพไหมคะลูกอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีโครงการพระราชดำริไว้เยอะมากเลยนะคะ มีโครงการฝนหลวงนักเรียนเคยได้ยินไหมคะอ่าพื้นที่ใดที่ไม่มีฝนหรือว่าไม่มีน้ำเนี่ยท่านเนี่ยก็คิดค้นโครงการฝนหลวงเอาไว้นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ โครงการที่ท่านเนี่ยได้ให้คนไทยอ่าทำไว้ให้คนไทยเยอะมากเลยค่ะอ่าทีนี้ถึงงานของเด็กๆแล้วค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเลยค่ะลูกสองเล่มนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเรื่องธรรมชาติรอบตัวกันก่อนนะคะ ธรรมชาติรอบตัวก่อนนะลูกนะ เล่มสีฟ้าก่อนนะคะอ่าเด็กที่เด็กอยู่ในทุ่งหญ้านะคะลูกอยู่ในทุ่งดอกไม้สีเหลืองนะคะอ่าให้เด็กๆเปิดหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะอ่าเมื่อเด็กๆเปิดเสร็จแล้วอ่าเด็กๆก็จะเจอภาพสี่ภาพค่ะ อันนี้เขาบอกว่าดินสอแท่งเล็กใช้เขียนได้หรือไม่อ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าการใช้ดินสอที่แท่งเล็กๆเนี่ยเราสามารถเอามาเขียนได้เราไม่ต้องทิ้งค่ะ นี่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเคยมีคำสั่งอ่าเคยมีการพูดไว้ว่าเราเนี่ยต้องประหยัดด้วยใช่ไหมคะอ่ะเราก็นำมาประดิษฐ์กัน ทีนี้เขาบอกว่าประดิษฐ์ด้ามจับดินสอและเขียนตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับขั้นตอนค่ะอ่ะพร้อมหรือยังคะ เด็กๆต้องสังเกตภาพให้หมดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่หมายเลขกันอ่ะเด็กๆดูสิลูก ภาพลำดับแรกน่าจะเป็นภาพไหน ไหนน่าจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งคะ ใช่ค่ะ ก่อนที่เราเราดินสอมันยังเป็นด้ามเล็กๆใช่ไหมคะ เราก็เอากระดาษมาม้วนก่อนอ่าม้วนกระดาษกันก่อนเลยค่ะอ่าพอตอนนี้เราได้ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ พอเราม้วนเสร็จจะมีขั้นตอนที่สองก็จะเป็นยังไงแล้ว ม้วนเสร็จก็จะเป็นภาพนี้ค่ะ เป็นขั้นตอนที่สองอ่ายังไม่สวยเลยตอนนี้ด้ามดินสอเริ่มยาวแล้วใช่ไหมคะลูก ต่อไปเราก็มาตกแต่งให้สวยอ่าขั้นตอนที่สามน่าจะเป็นภาพไหนเอ่ย ใช่ค่ะ ภาพนี้นั่นเองอ่าเขียนเลขสามลงไปเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายเราก็ได้ด้ามจับดินสอที่สวยงามแล้วค่ะ เป็นขั้นตอนที่สี่นั่นเอง ได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ่าถ้าเล่มนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาหยิบเล่มต่อไปเล่มสีชมพูนะคะ ภาษาไทยนะคะลูกนะ อ่า ให้นักเรียนเปิดหน้า สิบเอ็ด นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำตามข้อตกลงกันก่อนก็คือครูจอยอ่านหนึ่งครั้ง เด็กๆอ่านตามนะคะ พร้อมนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ชี้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆชี้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจอยชี้ไปด้วยนะคะ อ่ะ ผออูผูไม่โทผู้ คำที่หนึ่งนะคะ คำที่สองค่ะ บอไอใบ คำที่สามค่ะ ยอไอใย คำที่สี่ค่ะ หออัวหัว อ่านอีกด้านหนึ่งนะคะลูก มอไอไมไม่โทไม้ คำต่อไปค่ะ จอไอใจ คำต่อไปค่ะ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ คำต่อไปค่ะ มอแองอแมง มออุมอมุม แมงมุม อ่า ตอนนี้เราอ่านกันแล้วนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยจับคู่สัมพันธ์กัน และเขียนคำใต้ภาพ แล้วก็หัดอ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ้าว ทีนี้เราดูเลยภาพแรก อ้าว เป็นผู้ชายใส่แว่นตา นักเรียนว่าน่าจะเป็นอะไรคะ เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วผู้ ใบ ใย หัว ไม้ ใจ ใหญ่ แมงมุม อ่ะ คำแรกก็น่าจะเป็นผู้ ผู้อะไรคะ ผู้ใหญ่ค่ะ อ่ะ นักเรียนเขียนเลยนะคะ ผู้ใหญ่ อ่ะ สะกดหนึ่งครั้งนะคะ ผออูผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ คำต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรลูก อ่า ใบไม้ค่ะ เราก็เขียนเลย สะกดด้วยอีกหนึ่งครั้งนะคะ บอไอใบ มอไอไมไม้โทไม้ ใบไม้ เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อ้อ เป็นบ้านของเจ้าแมลงมุม น่าจะเป็นอะไรคะ ใยแมงมุม สะกดนะคะ ยอไอใย มอแองอแมง มออุมอมุม ใยแมงมุม ค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นภาพอะไรลูก หัวใจนั่นเอง อ่านด้วยนะคะ หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ ได้ไหมคะ อ่านักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้ฝึกอ่านแล้วก็ ดูเรื่องพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปแล้วใช่ไหมคะ อ่าคุณครูจอยก็ฝากนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กดีอ่าทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะ เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูของผู้ใหญ่ของสังคมด้วยนะคะลูกนะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูจอยนี่มีเนื้อหาสาระเพียงแค่นี้ เด็กๆก็ใครที่ยังทำไม่เสร็จก็เรียนรู้จากคลิปนี้ได้นะคะลูกนะสำหรับวันนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ